ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถประพบยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจนะครับ วันนี้มาแนะนำอีกหนึ่งคันครับ เป็นตัวรถยอดนิยมอยู่แล้วครับ Toyota Altis นะครับ ปี 2015 เครื่อง 1.6 นะครับ เป็นตัว E นะครับสำหรับคันนี้นะ สวยครับ สีสันสวยเงางามแน่นอนนะครับ ไฟนุ่งไฟหน้าสวยมากๆนะครับ นี่ครับโหเงางามมากๆเลยสำหรับ Altis คันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันครับที่อยากแนะนำกับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดนะครับกำลังมองหา Toyota อยู่นะครับ Altis อยู่นะเป็นอีกหนึ่งคันครับนะครับ มาโอเค เดินดูตัวรถกันเลยดีกว่านะครับฝาหลังสวยครับนะครับกันชนสวยครับนะครับริ้วรอยขนแมวเล็ก ๆ น้อยๆมีบ้างหน่อยๆ แค่นั้นเองนะครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่าสวยมากๆครับนะครับสะโพกสวยครับประตูสวยประตูสวยครับนะครับ มีโครเมียมตรงที่เปิดประตูนะครับ ด้านบนนะครับกระจกมองข้ามพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แก้มหน้าสวยครับนะครับ ไฟหน้าไม่ต้องพูดถึงงดงามจริงๆนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ฝากระโปรงสวยครับกันชนหน้าสวยครับนะครับนี่ครับเงางามครับคันนี้ถือว่าโอเคเลยครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยครับนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ อยู่แสนกว่าบาทเองนะนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่อง VVTi นะครับ 1.6 นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ Tiptronic แล้วนะครับ แก้มสวยนะครับ ประตูสวยครับ ประตูสวยครับ จะมีริ้วรอยสะเก็ดหินเล็กจิ๊ดเดียวนะครับ นี่ครับ ฝาถังน้ำมันก็ติดคำว่า Altis นะครับ เป็นตัวโครเมียมให้นะครับ โอเค โดยรวมแล้วผมถือว่าโอเคมากๆครับสำหรับคันนี้นะ Altis ครับไปกุญแจเป็นกุญแจรีโมทครับนะครับใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับมาดูภายในกันนะครับ ภายในด้านข้างก็เป็นตัวหนังหมดเลยนะครับ กระจกปรับข้างพับข้างเป็นระบบไฟฟ้า รถวิ่ง 230,000กว่ากิโลนะครับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์ก็เป็นตัวระบบ Tiptronic นะครับ บางคนถามว่า Tiptronic คืออะไร Tiptronic ก็คือเราสามารถขับได้ทั้งเกียร์ manual และก็เกียร์ออโต้นะครับ แผงคุ้งแผงข้างถือว่าสวยครับ ภายในได้เป็นเบาะผ้านะครับนี่ครับ เป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ งดงามครับนะผมก็ต้องรีบมาวิดีโอแต่เช้านะครับ เพราะเดี๋ยววิดีโอคันอื่นแล้วก็มีงานตอนสายไปซื้อรถอีกนะครับ งานค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเลย บางทีนี่จะวิดีโอคันไหนยังลืมเลยนะครับ เพราะงานมันเยอะนะครับ ภายในสวยครับเป็นสีครีมนะครับ ตัดกับคอนโซลนะครับ เป็นหนังนะครับคอนโซลหนังเป็นสีดำนะ สวยงดงามครับโอเคนี่ครับ แผงคุ้งแผงข้างโอเคครับ งดงามครับนี่โอเคนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เพื่อนๆใดสนใจก็เดี๋ยวติดต่อสอบถามผ่านทางน้องเซลล์ได้เลยนะสำหรับตัว Toyota Altis คันนี้นะครับ เดี๋ยวมีราคาพิเศษนะครับ ใครดูตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมีราคาโปรพิเศษให้นะครับ เพราะตอนนี้รถเข้ามาเยอะ แล้วเพื่อนๆก็อุดหนุนรถนะครับ ให้กับทางผมอยู่ตลอดนะ ก็เดี๋ยวจัดโปรพิเศษไปให้กันนะครับ โอเคนะครับกราบขอบคุณเพื่อนสำหรับการติดตามและกราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ สวัสดีครับ